สวัสดีค่ะทุกคน Khawwi นะคะ ตอนนี้เนี่ยข้าวอยู่ที่โซวอนคลินิกค่ะ ถ้าใครได้ติดตามข้าวตั้งแต่แรกๆเลยนะคะ จะรู้ว่าข้าวเนี่ยเคยมาที่โซวอนคลินิกแล้วครั้งหนึ่งนะคะ มาทำ จมูกไปเนาะวันนี้นะคะข้าวมาปรับรูปหน้านิดนึง วันนี้ที่ข้าวจะทำนั่นก็คือ Ulthera นะคะ คือข้าวพยายามลดน้ำหนักแล้วนะ ตัวคือลงแต่ว่าหน้าเห็นแก้มข้าวปะแก้มข้าวมันห้อยมาก วันนี้ข้าวก็เลยจะมาทำ Ulthera นะคะ Ulthera นะคะเป็นการแบบช่วยให้ใบหน้ากระชับโดยที่ไม่ต้องผ่าตัดนะคะ คือเขาจะใช้เครื่องแบบยิงเข้าไปในชั้นที่เรียกว่า SMAS อะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละที่คุณหมอบอกนะคะ แล้วก็สามารถอยู่ได้นานด้วยอยู่ได้อาจจะถึงปีเลยนะ ก็อย่างหนึ่งอะช่วยแบบทำให้ผิวกระตุ้นพวกคอลลาเจน เอ้ยคอลลาเจนหรือเปล่าวะกระตุ้นอะไรสักอย่างที่ทำให้ผิวใสอะนั่นแหละก็เลยทำเป็นตัวนี้นะคะ ก็เดี๋ยวข้าวต้องไปเตรียมตัวทำแหละ ก็เดี๋ยวยังไงจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ว่าเจ็บหรือไม่เจ็บเนาะ แต่ว่าคิดว่าน่าจะทนได้แหละเนาะ ไปค่ะ ไปดูกัน นี่เรากำลังจะมาทายาชานะคะ
เดี๋ยวนอน
แล้วก็เตรียมหน้า ตื่นเต้น
โอเคเดี๋ยวขยับตัวขึ้นมานิดนึงนะ
คิดว่าน่าจะทนได้แหละเนาะ
ศีรษะขึ้นนิด
ไม่เคยนอนไม่เคยได้นอนเลย
นอนได้เลย ขออนุญาตเก็บผมด้านหน้านะคะ
ได้ค่ะ
ภาคการตลาด
เหนียงเยอะมาก
วันนี้มีอะไรให้หมอช่วยเป็นพิเศษไหมคะ
ก็หนูกังวลเรื่องแก้มมากเลยค่ะกับเหนียง คือลดน้ำหนักแล้วน้ำหนักลดนะคะ แต่ว่าหน้านี่คือไม่ลดเลย แล้วแถมเหนียงคือมันแบบห้อยมากๆเลยค่ะ
ตอนนั้นลดน้ำหนักลงไปเยอะไหมคะในเวลาสั้นๆโอ้ถือว่าเยอะมากเลยอันนี้ระยะเวลาประมาณกี่เดือนหมอถามนิดนึง
เกือบ10 โลค่ะ ประมาณเดือนครึ่งค่ะ
โอเคถือว่าลดเร็วนะคะคือมันเป็นปัญหาปกติที่จะเกิดขึ้นนะคะน้องข้าวก็คือว่าเวลาที่เราเคยมีไขมันบริเวณหนึ่งสะสมอยู่เนี่ยแล้วเราอยู่ๆมันหายฮวบไปเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาก็คือผิวมันหย่อนซึ่งไม่เกี่ยวกับอายุเลยบางคนเข้าใจว่าผิวหย่อนเนี่ยฉันยังอายุน้อยก็ไม่หย่อนก็ได้ไม่จริงค่ะเพราะว่าบางคนก็หย่อนตั้งแต่แบบเด็กๆก็เป็นได้เหมือนกันโดยเฉพาะคนที่เคยลดน้ำหนักมาก่อนอย่างหนึ่งเลยวิธีการดูว่าผิวของเราเนี่ยที่เหนียงเนี่ยเป็นไขมันหรือเป็นผิวนะเดี๋ยวหมอจะสอนดูคือการทำแบบนี้ดึงยืดสังเกตว่าของเราดึงยืดลงมาได้ระดับหนึ่งเลยนะคะถ้าผิวเรากระชับเนี่ยมันจะดึงลงมาได้ไม่เยอะได้ประมาณนี้นี่คือกระชับแต่ถ้าไขมันชั้นไขมันเราเยอะเนี่ยเวลาหมอบีบแบบนี้มันจะหนาซึ่งถามว่าเรามีไหมมีค่ะแต่ว่าไม่ได้มากถึงขั้นว่าเหนียงขนาดนี้นะคะเนาะอันนี้หลักๆปัญหาของเราเนี่ยคือตรงจุดมากคือการที่ผิวไม่กระชับทำให้ตรงเนี้ยมันหย่อนผิวของเราหย่อนเนี่ยหมอแนะนำให้แก้ด้วยการใช้ Ulthera พอรู้จักไหมคะ
ค่ะ เคยได้ยินมาบ้างค่ะ
Ulthera เนี่ยมันเป็นนวัตกรรมยกกระชับที่เทียบเท่ากับการผ่าตัดเลยนะแต่ว่าไม่ต้อง ทนช้ำทนบวมพักฟื้นนานหมายความว่าอะไรหลังทำเสร็จปุ๊บไม่มีช้ำไม่มีบวมใช้หน้าต่อได้เลยนะคะแล้วก็สามารถอยู่ได้นาน 1-2 ปีไม่มีแผลมันทำอะไรบ้างมันก็ทำให้ผิวเรายกกระชับขึ้นนะคะมันก็จะสามารถอุ้มผิวบริเวณคอให้มันเต่งตึงขึ้นไปใช้ชีวิตได้ปกติออกกำลังกายได้นะคะทาครีมแต่งหน้าได้ขออย่างเดียวคืองดทรีทเมนต์ร้อนแนบบริเวณที่ทำ Ulthera 2 สัปดาห์แค่นั้นเพื่อให้ผิวเขาฟื้นตัวก่อน มีอะไรกังวลอีกไหมคะไม่มีถ้างั้นเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะคะ กลัวไหมจ๊ะ กลัวเหรอมันจะมีร้อนๆบ้างเนาะคราวนี้แบบมันก็เจ็บพอทนได้นะคะ ไม่ได้แบบรุนแรงมากเครื่อง Ulthera ก็คือจะเป็นตัวนี้นะคะเวลาหมอเอาหัวทาบลงไปหมอจะเห็นชั้นผิวของเรานะคะ อันนี้ชั้นแน่นๆตัวนี้จะเป็นชั้นคอลลาเจนนะคะเนาะเวลาที่หมอ move มือไปเนี่ยมันจะ move ไปตามหมอเห็นไหมคะแต่อันนี้ชั้น SMAS เราจะอยู่ประมาณ3 มิลนะคะนี่หมอใช้หัว 4.5 แต่ก็จะมีบางจุดที่ชั้น SMAS เราอยู่ 4.5 นะคะ นะ นั่งตรงนี้เลยนะคะแล้วก็เงยหน้าขึ้นอีก อันนี้ในการยิงนะคะมันก็จะต้องมีการวางทิศทางเนาะเพื่อให้คอเนี่ยยกอย่างเต็มที่นะคะสำหรับของหมอนี่จะมียิง2ชั้นนะคะคือชั้นลึกกับชั้นตื้นเพื่อให้เราแบบเห็นผลชัดที่สุดนะคะนี่มันก็จะเป็นเทคนิคของหมอแต่ละคนนะ เดี๋ยวพี่ยังไม่ได้ทำครึ่งนี้นะคะตรงนี้ยังมีความนูนๆออกมาเห็นไหมเนาะอันนี้ก็คือเวลาที่ผิวกระชับเนี่ยมัน
ทุกคนเขาก็ทำไปครึ่งหน้าแล้วนะคะหน้าข้างนี้ทำไปแล้วข้างหนึ่งเห็นได้ชัดเลยอะว่าข้างเนี้ยคือมันแบบมันเรียวลงมาจริงๆอะถ้าเทียบกับข้างนี้คือมันยังแบบอุ้มๆอยู่เลยอะไม่เจ็บเท่าไหร่นะคะเจ็บทนได้แบบแป๊บๆนิดนึงเดี๋ยวไปทำต่ออีกข้างหนึ่งเลยค่ะ
โอเคเรียบร้อยเห็นแล้วเช็คเกียวเล่นเลยค่ะ
มันเป็นยังไงนะคะ
มันจั๊กจี้ตรงข้างล่างค่ะมันแบบเป็นอย่างเงี้ยมัน
อ้าวเหรอ
ทุกคนตอนนี้เขาก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเฮ้ยมันก็เห็นชัดอยู่เด้อเฮ้ยเออมันก็ได้อยู่คุณหมอบอกว่าไอ้ตรงเนี้ยประมาณอีกเดือนนึงอะไรเงี้ยจะเริ่มกระชับขึ้นแต่ว่าคือหลังทำเสร็จก็เห็นผลประมาณ 20% เลยก็คือด้านข้างมันจะเรียวขึ้น เฮ้ยจริง เฮ้ยมันก็เห็นหน้าชัดขึ้นนะ เฮ้ย เป็นไงดีขึ้นปะสวยเห็นคางชัดขึ้นเลยอะแถมอย่างหนึ่งคุณหมอใจดีมากคุณหมอกุ๊กใจดีมากให้กำลังใจตลอดแบบ สู้ๆนะจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วแล้วคืออีกอย่างหนึ่งความรู้สึกหลังทำเสร็จนะคะไม่เจ็บเลยตอนนี้ไม่รู้สึกอะไรเลยคือจับได้ปกติรูปได้ปกติแล้วก็ตอนทำอยู่ถามว่าเจ็บไหมมันไม่เหมือนเจ็บอะมันจั๊กจี้เป็นคลินิกที่เขารักมากเพราะเขาทำตั้งแต่จมูกแล้วก็นี่มาทำหน้าแล้วเดี๋ยวครั้งต่อไปจะทำอะไร <laughs> มารอดูนะคะ ไปเดี๋ยวเรากลับห้องกันดีกว่าแล้วเดี๋ยวเรามารอดู1เดือนนะคะว่าหน้าข้าวมันจะเข้าทรงประมาณไหนเนาะเดี๋ยวเราไปรอดู1เดือนกันเลยค่ะทุกคนไปค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็ครบ1เดือนแล้วนะคะ ที่เข้าไปทำ Ulthera มาที่โซวอนคลินิกนะคะ ดูหน้าข้าว ทุกคนอาจจะเห็นไม่ชัดมากนะคะ เพราะว่า Ulthera เนี่ยเขาจะค่อยๆเห็นผลชัดภายใน 1 เดือน 2 เดือน 3 เดือนนะคะ ถ้าเห็นผลชัดสุดน่าจะเป็นช่วง 2 เดือนเนาะ แต่ตอนนี้เป็นช่วง 1 เดือน ถามว่าข้าวพอใจไหมข้าวพอใจมากนะ คือแบบมันไม่ได้แบบว่าเรียวเลยเห็นไหมทุกคนก็รู้ว่ามันแบบไม่ได้แบบดูว่าเรียวขนาดนั้น แต่มันก็ดูแบบตรงเนี้ยหายไปเลยเนี่ย ตรงเนี้ยปกตินะ เวลาที่ข้าวแบบถ่ายคลิปอะไรเงี้ยเขาจะเห็นตรงนี้ตัวเองเนี่ย ตรงเนี้ยมันจะมีขึ้นมานิดนึงนี่ขึ้นมานิดนึงประมาณแบบ เป็นชั้นๆนิดนึง แต่ว่าตอนนี้คือมันดูแบบดูมีคางขึ้นอ่ะ เห็นไหมข้าวดูมีคางขึ้นมานิดนึง แล้วก็เวลาหันข้างอะไรอย่างเงี้ย ถามว่าเหนียงมันหายไปเลยไหม ก็ไม่ได้หายไปขนาดนั้น แต่ว่ามันลดลง แล้วก็เดี๋ยวรอดูอีก2เดือนว่ามันอ่ะจะลดลงมากกว่านี้ไหมนะคะ เนี่ยพอมาหันมาข้างๆก็จะเป็นประมาณนี้ มันก็เห็นเป็นกรอบหน้านิดนึงอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยซึ่งข้าวรู้สึกว่ามันโอเคมากเลยนะ คือสำหรับข้าวอ่ะ มันแบบว่ามันไม่ได้แบบเหมือนฉีดแล้วก็เห็นผลเลยอะไรอย่างเงี้ย คือมันจะค่อยๆไปทีละเล็กละน้อย แล้วคือข้อดีของการทำ Ulthera ค่ะ คือมันสามารถอยู่ได้นานเป็นปีเลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย มันเหมาะสำหรับคนที่แบบว่าเนื้อตรงส่วนเนี้ยมันห้อย มันคล้อย คือถ้าสมมุติว่าเราอ้วนอะไรอย่างเงี้ย เราแบบมีไขมันตรงเนี้ย ไม่ใช่อ้วนสิ เรามีไขมันตรงเนี้ย เราไปฉีดเอาไขมันออกอะไรอย่างเงี้ย มันก็ได้เนาะ แต่เนี่ยคือข้าวอะออกกำลังกายมาแล้วแบบทุกส่วนในร่างกายอะคือมันลดใช่ไหม มันก็ห้อย คือทุกส่วนมันก็สามารถออกกำลังกายเพื่อให้กระชับได้ แต่แบบหน้าคือข้าวก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงไง คุณหมอก็เลยแนะนำให้ทำ Ulthera ก็คือที่มันคล้อยอยู่ตรงเนี้ยให้มันตึงขึ้นไป แล้วก็ที่มันคล้อยอยู่ด้านล่างเนี่ย ให้ดูไงดี เนี่ยทุกคนเห็นไหม จริงๆอะของเขาจะมีเยอะกว่านี้อีกนะ เนี่ยคือแบบถือว่าลดไปเยอะมากๆ ว่าแล้วขึ้นรูปให้ดูดีกว่า แต่ว่าทุกคนอย่าตกใจข้าวนะคะ ทุกคนอย่าตกใจข้าวนะคะ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู 1 2 3 เนี่ยเห็นไหมว่าแต่ก่อนอะคือข้าวแบบแค่หน้าตรงอะก็เห็นเลยว่ามีเหนียงออกมาเป็นแบบเนี้ย แต่ตอนนี้คือเหมือนมันยุบลงไปเยอะมากเนี่ย ตรงเนี้ยยุบลงไปเยอะมาก แต่ตรงเนี้ยก็ยังมีอยู่บ้างนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวรอดูอีก 2-3 เดือนเนาะว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ มารีวิวเลยแล้วกันว่ามันเป็นยังไงส่วนตัวข้าวประทับใจมากนะ เพราะแบบเพื่อนก็ทักว่าผอมลงหรือเปล่าก็ไม่นะ คือทำ Ulthera มันก็เลยแบบเหมือนค่อยๆค่อยๆค่อยๆหน้าเล็กลงอะไรอย่างเงี้ย ค่อยๆมีคางอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือไม่เจ็บนะคะ ไม่เจ็บเลยสำหรับใครที่แบบว่ากลัวว่ามันเจ็บไหมอะไรอย่างเงี้ย มันไม่เจ็บเลยนะ มันจี๊ดจี๊ด มันไม่ถึงเจ็บอะ คือจี๊ดแต่ไม่เจ็บ มันจะแบบจี๊ดจี๊ดข้างในข้างในอะไรอย่างเงี้ย เหมือนแบบมีอะไรจิ้ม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 ข้างใน แต่ก็ไม่ได้เจ็บแบบโอ๊ยขนาดนั้นนะ ตอนที่ก่อนที่เราจะทำอะค่ะ คุณหมอที่โซวอนคลินิกเนี่ย คุณหมอกุ๊กเนาะ ข้าวทำกับคุณหมอกุ๊ก เขาก็จะแบบวัดให้เราก่อนว่า เอ้ย ตรงไหนของเราควรดึงขึ้นไป ตรงไหนควรยิงมากยิงน้อยทำยังไงอะไรยังไง เขาก็จะวาดวาดแล้วเขาก็จะยิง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 ตามรอยที่เขาวาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะแบบคุณหมอก็จะพูดประมาณว่าเก่งมาก ตรงนี้เจ็บไหม ถ้าเจ็บบอกหมอเลยนะ จากที่เขาทำอะ ถ้าทุกคนเห็นในคลิปนะ คือตอนแรกเขากลัวไปเองว่ามันจะต้องเจ็บแน่ เพราะว่าไอ Ulthera เนี่ยมันเกี่ยวกับพวกไฟฟ้าอะไรสักอย่างนี่แหละ เขาแบบเฮ้ยมันต้องยิงมาที่ผิวเราต้องเจ็บแน่ แต่จริงๆแล้วคือแบบ ไม่เลยนะ แบบสนุกอะ อยากทำอีก อยากทำอีกมากๆ ก็ตอนนี้1เดือนก็รู้สึกว่ามันเห็นผลเริ่ม 100% แล้วนะคะ มันก็จะแบบมีส่วนที่แบบว่า เห็นคางขึ้นมาแล้วบ้างนิดนึงนะ เห็นไหมเนี่ย เดี๋ยว คุณหมอบอกว่าอีก2เดือนถึง3เดือนเนี่ยจะเห็นผล 100% จะชัดกว่านี้ มันจะค่อยๆไปเรื่อยๆนะคะ ลดไปเรื่อยๆ แต่เขาคิดว่าด้านข้างเนี่ยอาจจะแบบลดได้นิดหน่อย แต่ว่าอีกที่จะลดอีกน่าจะเป็นพวกเหนียงอะไรตรงนี้แล้วแหละ เนี่ยที่เขายังมีอยู่นิดนึงนะคะ ก็เดี๋ยวข้าวให้ดู before after แล้วกันเนาะ ขออนุญาตขึ้นรูปให้ดูนะคะ เพราะว่าข้าวอ่ะไม่ได้ถ่ายคลิปวิดีโอไว้เลย เอ้ย หรือว่าเราจะเอาคลิปนี้เปรียบเทียบกับคลิปที่เราไปโซวอนวันแรกดีไหม เดี๋ยวเราเอาคลิปนี้เปรียบเทียบกับคลิปที่ไปโซวอนวันแรกดีกว่า ว่าเป็นยังไงนะคะ ก็นี่นะคะ ก็เป็นรีวิวที่เข้าไปทำ Ulthera ที่โซวอนคลินิกมานะคะ สำหรับใครที่สนใจเนี่ย ก็ไปปรึกษาคุณหมอได้หรือว่า add ไลน์ไปได้นะคะ add ไลน์ของทางโซวอนคลินิกหรือว่าติดตาม IG ของทางโซวอนคลินิกได้นะคะ ก็จะมีแบบ พี่ๆคอยให้คำแนะนำดีมากเลยนะคะ ทุกเคสเลย ปรึกษาได้ทุกเรื่องส่งรูปไปก่อนหรือว่าอะไรก่อนก็ได้นะคะ คือจริงๆแล้วที่โซวอนมันมีหลายบริการมากที่ทำ แต่สำหรับใครที่สนใจ Ulthera อย่างเงี้ยอยากแบบไปยกกระชับหน้าแบบข้าวเนี่ยก็สามารถไปทำได้เลยนะคะ ราคาจะอยู่ที่ 10,000 ต้นๆนะคะ ถามว่าแพงไหมสำหรับข้าวนะ ข้าวรู้สึกว่ามันเป็นการจ่ายครั้งเดียวที่คุ้มค่า คือเราจ่ายไปครั้งเดียวใช่ไหม แต่ว่าอันเนี้ยมันอยู่ได้จนถึง ปีหนึ่งถึง2ปีเลยนะคะ ก็จ่ายครั้งเดียวไปแล้วก็มายกกระชับหน้ากันนะคะ อีกอย่างก็คือช่วยกระตุ้นคอลลาเจนด้วยมันก็เหมือนได้2ต่อเนาะก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้เขาก็มารีวิวประมาณนี้แหละค่ะทุกคนก็ที่เขาเป็นประสบการณ์ใหม่นะคะ ที่เขาได้แบบไปทำอะไรเกี่ยวกับหน้ามานะคะ ไม่เคยฉีดเลยตลอดชีวิตทั้งชีวิตนี้นี่คือครั้งแรกที่แบบทำให้แบบหน้ามันเรียวหรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คลิปนี้ก็ไปแล้วหวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากคลิปวิดีโอนี้นะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง khawwi ด้วยนะคะ วันนี้เขาก็ไปแล้วบ๊ายบาย